แป๊บครับ RNA ก็เชิญพี่ไปแข่ง The Open พี่ต้องเตรียมตัวไงดี
หลักๆเลยครับ The Open
โอ้ไม่มีขำมีอะไรเลยเนี่ยเอาจริงคุณอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยผมอยากจะดู reaction ผมไม่ได้เตรียมกับเขาเลยผมอยากรู้ว่าเขาจะทำหน้าไง
เพราะผมคิดว่าพี่ยังไงพี่เจมีโอกาสได้ไปอยู่แล้วครับฝีมือดีขนาด้นี้
โอ ยตายแล้ว
<laughs> ลูกนี้สวยครับ
มันยังมีอยู่ของดีเหลืออยู่บ้างในตัวน้อง
อย่างนี้ไปเล่น The Open ได้อยู่ครับ
คือเซนต์แอนดรูไปเล่นแล้วเจอจ่ายตังค์ไปไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนเพื่อไปเล่นปรากฏไปปุ๊บเฮ้ยตีสั้นไป60หลาเล่นไม่เป็นแล้วคราวนี้
ครับ
ถ้าเตรียมตัวไปพร้อมอาจจะมันกว่าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
วันนี้มาเจอโปรแต๊ปที่ TPL นะครับก็อยากจะตั้งโจทย์ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นสนามสไตล์ที่มันลมแรงๆบ้านเราก็มีนะ
ครับ
แถบบางปูเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมตีทีไรก็ลมแรงทุกที
ถูกต้องครับ
มันจะมีบางหลุมที่ พอตีไปแล้วเนี่ย เจอลมไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่พอลมเปลี่ยนทิศอีกหลุมหนึ่งเนี่ยโหเดือดร้อนมากเลย ยกตัวอย่างเช่นทวนลมนักกอล์ฟเจอลูกทวนลมเข้าไปปรากฏว่าส่วนมากก็คือรู้ๆกันอยู่ตีสั้นลง
อืม
ระยะหายอธิบายซิแล้วมันมีวิธีแก้ไหม
ครับ ก็หลักๆอะครับ เราต้องดูอุปกรณ์ในถุงเราก่อนว่าเป็นอุปกรณ์ที่เล่นกับลมได้ดีไหม อย่างเช่นพวกโปรอะครับเวลาเจอ The Open ปุ๊บ อันดับแรกเลย อาจจะต้องเปลี่ยนพวกไม้ยาวนิดนึง จากที่เคยใช้เป็นพวกหัวไม้5
ครับ
หัวไม้7ไฮบริดอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นอันนี้ด้วยไอ้ไฮบริดอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่
จะสังเกตว่าเริ่มมาเปลี่ยนใช้เป็นพวกนี้
ซึ่งแต่ก่อนเราตีพวกนี้กันนะ แล้วเราไปเปลี่ยนเป็นพวกนู้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือแต่ก่อนเนี่ยเราตีพี่ก็เคยมีไอ้ driving iron เหล็ก 2แล้วเราไปเปลี่ยนเป็นไฮบริดเพื่อให้มันโด่งขึ้นตกหยุดมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ในสนามทั่วๆไป
ถูกต้องครับ
แต่พอเจอลมเข้าไปปุ๊บไอ้พวกนั้นกลายเป็นไม่ดี
เพราะว่าส่วนหนึ่ง ด้วยความที่พวกนี้มันตีได้โด่งครับ
ครับ
ลูกบอลอยู่ในอากาศนานขึ้น ก็มีโอกาสเจอลมได้มากขึ้น เดี๋ยวเราลองมาทำเทสดูดีกว่าว่า พอดีโปรแกรมนี้มีโปรแกรมเปิดลมด้วย
โอเคคือไม่ต้องไปรอวันลมแรงแล้วไปลอง
ใช่ครับ
ตั้ง
ตั้ง
ค่าให้มีลมไปเลย
ใช่ครับ
แล้วแสดงค่าตามนั้นจากการคำนวณนะครับจากการคำนวณทีนี้ต้องออกตัวนิดหนึ่ง
ถูกต้องครับ
สำหรับนักกอล์ฟทั่วไปที่ ไม่ได้ตีได้ทุกไม้
อืม
อันนี้ฟังไว้สนุกสนุก
ครับ
คุณอาจจะไม่ต้องเอาไปปรับเข้ากับตัวเอง
ครับ
นะครับคุณเป็นคนที่ตีเหล็ก3ไม่ได้เหล็ก2ไม่ได้ ก็ไม่ต้องทำอะไรตีปกติไป
ครับ
แต่สำหรับคนที่ทำได้ หรืออยากรู้ว่าโปรเขาปรับกันยังไง ในสภาพนี้นี่คือวิธีที่เขาจะปรับ
ครับ
นะไม่ใช่ทุกคนไปปรับตามหมดไม่ใช่บางคนไม่จำเป็น
ครับ
นะเพราะว่าจากสั้นลงเพราะลมมันจะกลายเป็นสั้นลงเพราะแป๊กแทนนะครับเนี่ยตีเหล็ก2แล้วไม่ไปอันนั้นไม่เกี่ยวกัน
อ่า อ่า
เอามาลอง
ได้ครับ เดี๋ยวให้พี่เจเริ่มจาก เอาเป็นว่าอุปกรณ์ของพี่เจก่อนแล้วกัน
ไฮบริดพี่
ก็คือไฮบริดของพี่เจนะครับ
ครับผม
ผมเซตลมไว้นะครับ อยู่ที่ 18 ไมล์ทวนลมเต็มๆเลย
อันนี้คือคุณกะว่าเซนต์แอนดรูมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ลมแรงครับ
<laughs>
ลมแรง
Typical flight ball ผมเลย fade fade นิดๆซึ่งพอเจอลมแรงมันมักจะเบี้ยวมากขึ้นกว่าเดิมด้วยโดยทั่วไปแล้ว
ถ้าดูจากลูกแรกนะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยพี่เจตี
อันนี้เราเน้นเรื่องระยะอย่างเดียวก่อนถูกไหมโอเค
ใช่ครับ ไฮบริดตัวนี้พี่เจน่าจะตีได้อยู่สัก200 210 220ประมาณนี้
ประมาณนั้นลูกดีๆก็ น่าจะมี220ให้เห็นไม่น่าต่ำกว่า200
ครับ ครับแต่ทีนี้พอเจอลมปุ๊บ เป็นไงครับ
เหลือ154ครับ
เหลือ154เลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เหลือ ประมาณเท่าเหล็ก8ครับ
<laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่านี่เลยครับก็คือเรื่องของความสูงนั่นเอง มันพอเจอลมอะครับลูกกอล์ฟเนี่ย มันเป็นบอลลูนขึ้นครับ
มันต้านกับลมนาน
ใช่ลูกกอล์ฟมันจะเหินขึ้นครับจากให้ผมเดานะจากพี่เจน่าจะตีไฮบริดได้ประมาณ100ฟุต พอเจอทวนลม18ไมล์เนี่ยขึ้นไปเป็น149ฟุตเลย
พอลมมันทวนมันก็ยิ่งเหิน
ใช่ครับ
มันก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกถูกต้องครับ
แล้วก็สั้นลง
ถูกต้องครับ
แต่สั้นลงเยอะนะนี่เท่ากับสั้นลงไปประมาณ60หลาสำหรับผม
ทำไมทวนลมเขาถึงต้องโบกเหล็กก็เพราะเรื่องนี้แหละครับใช้เหล็กหน้าตั้งขึ้น
เดี๋ยว60หลา บวกเหล็ก6เบอร์นะในกรณีนี้มันไม่ตามสูตรนี้ทั้งกระเป๋าเนาะ
<laughs> ครับ
เราไปตีเหล็ก8เหล็ก9ก็ไม่ใช่ว่าต้องเบอร์6 เหล็กไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าไฮบริดอะไรพวกนี้มันน่าจะเห็นเยอะ
ใช่ใช่ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมว่าเอาแฟร์ๆเดี๋ยวให้พี่เจตีไฮบริดดูค่าเฉลี่ยนะ
โอเค
ลูกนี้สวยครับ
มันยังมีของดีเหลืออยู่บ้างในตัวน้อง
อย่างนี้ไปเล่น The Open ได้อยู่ครับ
โอ้ยนี่โดนไม่ค่อยดี
พอเจอทวนลมปุ๊บจากคนที่เคยตีไฮบริดได้200 210ตอนนี้ตีได้เหลือแค่166หลา
210
spin เนี่ยเท่าเดิมแน่นอน
ครับ
แต่ความสูงเนี่ยต่างแน่นอนครับ
ครับ
ความสูงเนี่ยขึ้นไปเฉลี่ย132ฟุตเลย สูงไปเยอะเลยครับ ทีนี้ เราลอง เดี๋ยวผมให้พี่เจลองตีพวกเหล็กที่ CG อยู่หน้าขึ้น
คือเซนต์แอนดรูไปเล่นแล้วเจอจ่ายตังไปไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนเพื่อไปเล่นปรากฏไปปุ๊บเฮ้ยตีสั้นไป60หลา เล่นไม่เป็นแล้วคราวนี้
ครับ
ถ้าเตรียมตัวไปพร้อมอาจจะมันกว่าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
Driving Iron Titleist U505 ดูแต่ระยะแล้วกันขวาจังเลยน่ะ
โอเค ลูกแรกนะครับความสูงเหลือแค่96ฟุตเท่านั้นเอง
โอเคต่ำลงอ่ะต่ำลงแล้วสั้นลงด้วยปะล่ะ
ไม่สั้นครับ ไกลขึ้นครับ
อ๋อ 185ฮะ
ขนาดโดนไม่ดีนะครับ
โดนไม่ดีโดนไม่ดี
ขนาดโดนไม่ดี สวยครับ ดีมากครับพี่เจ พี่เจตีไปทั้งหมดอย่างละ3ลูกนะครับ
ครับ
ไฮบริด ตอนนี้ถ้าเจอทวนลม 18 ไมล์นะครับแรง
ครับ
ค่อนข้างแรงเลย
อืม
จากคนที่ปกติเคยตีไฮบริดได้200ถึง 210พอเจอทวนลมปุ๊บระยะ
ครับ
carry เหลือ 166นะครับพอเราเปลี่ยนเป็น
โอเค
driving iron นะครับ สังเกตได้ว่าความสูงเนี่ยต่ำลงอย่างชัดเจนครับ
ความสูงพีคใช่ไหม
ใช่ครับ peak จาก 132
โอ้เหลือไม่ถึง 100
เหลือไม่ถึง100แล้วครับ
อืม
พอความสูงต่ำลงเป็นไงครับ
ระยะเพิ่มขึ้นมา
ระยะเพิ่มใช่ครับเวลาเราเจอลมปุ๊บ เราเล่นด้วยไฟบอลครับ
อ๋อ มี20หลานะ
ใช่ครับ
โอเคก็คือยังสั้นกว่าปกติที่มันไม่ทวนลมแหละแต่ว่ามันไม่ได้สั้นลงไปมากเท่ากับ ไม้ที่โด่ง
ครับ
โอเค
เจอทวนลม
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกครับอันนี้อาจจะเหมาะแค่สำหรับ The Open
ใช่คือ มันไม่ใช่ว่าให้เปลี่ยนอุปกรณ์ในถุง ถาวรเปลี่ยนเฉพาะกิจสมมุติจะไปทัวร์ยุโรปขึ้นมา
ครับ
ไปเล่นไอร์แลนด์สกอตแลนด์อังกฤษ
อืม
จ่ายตังค์ไป500,000 กว่าบาทเพื่อจะไปทัวร์อยู่ที่โน่น นะนัดเพื่อนไปเหมาลำไปเรียบร้อยก่อนไปช่วยกรุณามาวัดนิดหนึ่งว่าถ้าไปเจอทวนลมแล้วจะ happy กว่าไหมถ้าใช้ไม้ที่อาจจะไม่ถึงกับเหล็ก driving iron แต่ก็ให้มันตั้งขึ้นมา
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะลองพิจารณาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มถึงกลับมาเดินทางกันใหม่แล้วนี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
สภาพโควิด -19 มันเริ่ม เป็นสิ่งที่เรายอมรับได้ว่าเราต้องอยู่กับมันเนี่ยการเดินทางเริ่มกลับมาเราอาจจะเดินทางไปแข่งขันในประเทศอื่นๆหรือไม่แข่งขันเดินทางไปทัวร์ไปเที่ยว เพราะว่าก่อนจริงๆแล้วก่อนโควิดเนี่ยพี่ไปเจอ ตอนช่วงต้นๆเลยพี่ไปเจอนักกอล์ฟกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่กรีนวัลเล่พูดได้เขาจ่ายมัดจำไปแล้วด้วยนะ ทั้งก๊วนเลย ไม่รู้กี่คนอย่างน้อย4คนถึง8คนเขาก็จ่ายไปแล้วเนี่ยประมาณ 600,000 กว่าบาทไม่ได้คืนด้วยเพราะจองสนามล่วงหน้าที่ยุโรปไว้หมดแล้ว
อืม อืม
จ่ายล่วงหน้าไว้หมดแล้ว เดินทางไม่ได้ ทิ้งไปฟรีๆคนละ 600,000 กว่าบาท
ครับ
สมมุติทริปประเภทนั้นจะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยอุปกรณ์ประเภทนี้อาจจะจำเป็น
ถูกต้องครับ
มีอย่างอื่นเสริมไหมครับว่าแล้วถ้าเกิดคนที่เขาตีเหล็ก2ไม่ได้ล่ะ ครับ
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคการตีนิดนึงครับ จากที่ ถนัดไฮบริดหรือแฟร์เวย์วูดนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคนิดนึง
มันมี driving iron แบบเบอร์3เบอร์4อะไรไหม
มีครับเบอร์3ก็มี
คือถ้า 2โหดไปตีไม่ไหว
ตอนนี้ 2 เนี่ยจะเทียบเท่ากับหัวไม้5ครับ loft 18เท่ากัน
อ๋อโอเคโอเค
อาจจะเป็น3
ก็เรียกว่าตั้งสุดแต่ทรงเนี้ย
3 ตั้งสุด
ที่คุณตีไหว
ครับผม
ใช่ไหมแต่โอเคนะผมก็ คือต้องซ้อมนิดนึงนะเพราะผมเองลูกแรกๆก็ไม่ได้โดนเมื่อกี้ตัดทิ้งไปไม่ได้ให้ดูแต่ว่าถ้าซ้อมสักหน่อยก็ยังพอตีได้อยู่
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้น The Open น่าจะเป็นไปได้ว่าถ้าดู The Open เราจะเห็นการใช้ไม้ยาวๆลักษณะนี้ driving iron หลายคน
ผมว่าเยอะเยอะมากเยอะมากครับ
โอเคเพราะฉะนั้นสนุกทางทีวีและสนุกด้วยตัวเองถ้าท่านได้ไปสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราตีได้ดีเราก็จะมีตัวเลือกในอุปกรณ์หลากหลายกว่าคนอื่นเขาหน่อย
ครับ
นะนั่นแหละความต่างของคนที่วงดีกับวงไม่ดีเพราะถ้าวงไม่ดีคุณอาจจะติดเลือกไม่ได้เพราะคุณตีแล้วคุณตีไม่โดนอ่ะมันก็ไม่รู้จะเลือกทำไม
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ
เอาละครับ The Open นี้ดูกันให้สนุกนะครับและถ้าเดินทางไปเองก็เตรียมพร้อมล่วงหน้านิดนึงครับ แย่ลงกว่าเดิมเรื่อยๆ ตัดทิ้งเลย เนี่ยทำใจก่อนได้ไหม
สวยมากครับ
ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยเจ ตกทรายซะ ไม่เป็นไรไกลถึงทรายก็ดีใจแล้ว
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวกันครับ
เรื่องของเรื่องไม่ใช่ว่าตกทรายแล้วมันจะเป็นผลเสียต่อไปนะครับ